TAMRON หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อยมิลลิเมตรเลนส์ Ultra Tele Zoom ตัวใหม่ล่าสุด
World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์สองลาดพร้าวและเซ็นเตอร์สามปิ่นเกล้าหรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Lock Small View นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเลนส์ตัวใหม่ของทาง TAMRON นะครับซึ่งเป็นเลนส์ Ultra Tele Zoom ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรถึง ห้าร้อยมิลลิเมตร เอฟ ห้า ถึง หกจุดเจ็ด นะครับ body ก็จะเป็นแบบนี้การวางวงแหวนตัวนี้จะเป็นวงแหวนโฟกัสนะครับ จะอยู่ใกล้กับ เมาส์มากนะครับเราจะได้ไม่ต้องเลื่อนโฟกัสไม่ต้องขยับมือไกลนะครับแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นกระบอก zoom นะครับ เป็นการปรับ zoom นะครับตัวนี้ ยาง จับค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมี hood มาให้นะครับเป็น hood แบบนี้นะครับ ซึ่งหน้า hood นะครับจะเป็นยางนะครับ เพื่อป้องกันการกระแทกนะครับตัวนี้ สังเกต hood นะครับนะตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นยางนะครับ คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ หน้าฟิลเตอร์นะครับหน้าเลนส์นะครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับมีขนาดแปดสิบสองนะครับมิลลิเมตรนะครับตัวนี้นะครับ ให้เราใส่ฟิลเตอร์ไซส์แปดสิบสองได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยนะครับมีจุดเด่นหลายๆข้อนะครับที่เราจะมานั่งพูดคุยกันนะครับว่าตัวนี้ดียังไงตัวนี้นะครับออกแบบมาเพื่อการใช้งานสปอร์ตนะครับถ่ายภาพสปอร์ตถ่ายภาพกีฬาถ่ายภาพที่ต้องการใช้ความไวในการโฟกัสนะครับเพราะว่าเขามีมอเตอร์โฟกัสตัวใหม่นะครับซึ่งเป็น VXD ตัวใหม่ตัวนี้นะครับทำให้การโฟกัสนั้น ไวและเงียบนะครับแม่นยำนะครับตัวนี้ผมได้ลองแล้วนะครับถือว่าโอเคเลยใช้งานได้ดีนะครับแม้ว่าในที่แสงน้อยหรือว่าการเคลื่อนไหวของ subject ที่เร็วมากๆนะครับก็สามารถโฟกัสได้ไวมากนะครับ ยอมรับเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับมาใหม่นะครับกับมอเตอร์กันสั่นนะครับที่เป็น วี ซี ที่มีระบบกันสั่นเขาเคลมมาว่าได้ถึงห้า stop นะครับ ในกรณีที่ถ่ายภาพในหลายๆรูปแบบนะครับระบบกันสั่นนะครับซึ่งมีมาให้เราเลือกใช้กันถึงสามโหมดด้วยกันนะครับนั่นก็คือโหมด Standard นะครับแล้วก็โหมด Panning นะครับแล้วก็โหมด Framing นะครับให้เราได้เลือกใช้กันนะครับมีมาให้เราปรับใช้กันบนที่ตัวเลนส์เลยครับ ถ้าสังเกตง่ายๆนะครับจะมีให้เราเลือกใช้ด้านข้างนี้นะครับอันดับแรกนะครับก็คือปุ่มเปิดปิดกันสั่นก่อนเลยนะครับ จะมีให้เราเปิดและปิดนะครับ ปุ่มที่สองนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ มี สาม โหมดกันสั่นก็คือ โหมดแรกนะครับ Standard ที่บอกไปนะครับ โหมดที่สอง Panning นะครับ แล้วก็โหมดที่สาม Framing นะครับ ก็เลือกใช้กันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปุ่มที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็คือ Auto Focus นะครับ เอ เอฟ กับ Manual Focus เอ็ม เอฟ นะครับ อันนี้ก็คือปกติอยู่แล้วนะครับ อีกปุ่มหนึ่งนะครับที่มีมาให้บน Body Lens นะครับ นั่นก็คือ ระยะโฟกัสของเลนส์นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเลนส์ Ultra Zoom นะครับ หรือว่าเป็นเป็นเลนส์ tele ที่ค่อนข้างไกลนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เราก็สามารถเลือกระยะโฟกัสได้ มันจะได้ใช้งานได้อย่างว่องไวนะครับ และแม่นยำ นั่นก็คือ โหมดแรกนะครับ ก็คือ Full Full นะครับ โฟกัสก็จะวิ่งตั้งแต่ใกล้สุดไปไกลสุดนะครับ อันนี้จะเหมาะกับการที่เราไม่สามารถวัดระยะได้ว่าสิ่งที่เราถ่าย ใกล้หรือไกลแค่ไหนนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่ก็ได้นะครับ ลองถ่ายอยู่ เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราถ่ายไกลแค่ไหน เราเปิด full ไปก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราถ่ายนะครับ อยู่ห่างเราประมาณ สาม เมตรนะครับ เราก็เปิดที่ สาม เมตรนะครับ ข้อดีก็คือจะทำให้เราสามารถโฟกัสไวขึ้นนะครับ เลนส์จะไม่ทำงานโฟกัส กว้างเกินไปนะครับ มันจะทำให้เราโฟกัสเข้าได้อย่างง่ายและเร็วขึ้นนะครับ กับอีก step หนึ่งก็คือ สิบห้า เมตร ก็คือไกลขึ้นนะครับ บางทีเราไปถ่ายงานสปอร์ต หรืองาน wildlife นะครับ ถ่ายสัตว์ที่อยู่ไกลมากๆนะครับ เราก็เลือกที่ สิบห้า เมตรขึ้นไปเลย เพราะว่าเรากะด้วยสายตาว่ามันอยู่ประมาณนั้น ก็สามารถเลือกที่ สิบห้า เมตรขึ้นไปได้นะครับ ก็จะทำให้โฟกัสไวขึ้นนั่นเองนะครับ และอย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นโฟกัสตัวใหม่นะครับ VXD จะทำให้การทำงานโฟกัสนี่ว่องไวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากนะครับ ไปลองใช้งานแล้วถือว่าติดใจเลยนะครับ ตัวนี้ เรามาดูกันที่โครงสร้างของเลนส์นะครับ ตัวนี้นะครับที่โครงสร้าง เลนส์นะครับ จะมีมาให้เรา ยี่สิบห้า ชิ้นเลนส์นะครับ กับ สิบหก กลุ่มนะครับ มีเลนส์พิเศษมาให้เรา อย่างเช่น เอ็กซ์ แอล ดี หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็เลนส์ แอล ดี ห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นเลนส์ Hybrid S Particle สอง ชิ้นเลนส์ด้วยกันนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ กับเลนส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ตัวนี้นะครับ มีเลนส์พิเศษมาให้เราเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้นะครับงานที่เหมาะสมนะครับ เขาจะออกแบบมาให้เราใช้งานกับสปอร์ต งาน wildlife นะครับ ที่ต้องการทางยาวโฟกัสไกลๆนะครับ body ของเลนส์นะครับ ก็เลยมีตัวล็อกเลนส์นะครับ ตัวนี้ผม นำเสนอนะครับ น่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเลนส์ Ultra Zoom หรือว่าเลนส์ Super Zoom เลยนะครับ อันดับแรกก็คือตัวล็อกเลนส์ปกตินะครับ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ เวลาเราพกใช้งาน เลนส์จะมีการไหลนะครับ เมื่อเราเก็บเลนส์ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราล็อกตัวนี้นะครับ เลนส์จะไม่มีการไหลนะครับ กับอีก step หนึ่งที่บอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเลนส์ Ultra Zoom หรือว่าเลนส์ Super Zoom นะครับของ Tamron ที่ให้มานะครับ จะมีตัวล็อกเลนส์ทุกระยะนะครับ เวลาเราใช้งานที่ต้องการ ก้มหน้าเลนส์บางทีเราถ่ายงานใกล้ๆถ่ายตั้งขาตั้ง แล้วก็มีการก้มหน้าเลนส์นะครับ เวลาเรา zoom เลนส์ออกไป บางทีเราใช้ที่ระยะ สองร้อย นะครับ แล้วเราก้มหน้าเลนส์เลนส์เมื่อมีน้ำหนัก มันจะมีการไหลของเลนส์นะครับ พอเราก้มหน้าเลนส์มันจะมันจะไหลนะครับ ตัวนี้เขามองเห็นปัญหาตรงนี้นะครับ เขาเลยออกแบบตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการล็อกเลนส์ทุกระยะ สมมุติว่าเราใช้งานที่ สองร้อยมิลลิเมตรนะครับ เราไม่อยากให้ระยะมันเคลื่อนเราก็ล็อกไว้แบบนี้นะครับ เลนส์จะไม่มีการเคลื่อนระยะ ถึงแม้ว่าเราจะก้มหน้าเลนส์หรือว่าจะถือถ่ายจับยกถ่ายไปถ่ายมา เราไม่ต้องพะวงเลยว่าระยะของเลนส์จะเปลี่ยนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ มันเปลี่ยนได้ มันล็อกได้ทุกระยะเลนส์เราจะใช้ที่ สามร้อยมิลลิเมตรเราก็ล็อกได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับ ผมชอบมาก นะครับ นี่ล็อกได้ที่ใน สี่ร้อย มิลนะครับ ห้าร้อย มิล ล็อกไว้แบบนี้ ถ่ายได้เรื่อยๆเลยครับ โดยที่ระยะของเลนส์จะไม่มีเปลี่ยนระหว่างทางแน่นอนนะครับ ใครที่เคยใช้เลนส์ tele super tele เราจะมีปัญหาดีเวลาเรายกขึ้นมาถ่ายทีนึงเลนส์ก็จะมีการขยับมิลลิเมตร นะครับ หรือว่าเราตั้งบนขาตั้งกล้องแล้วก้มหน้าเลนส์ลง บางทีเลนส์มันจะขยับระยะเพื่อไม่ให้ระยะมันเปลี่ยนเราล็อกไว้ได้เลยทุกระยะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของเลนส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสเปคหนึ่งนะครับ ที่ชื่นชอบมากเหมือนกันนะครับ ของเลนส์ Tamron หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ collar ของเขานะครับ collar ของเขาตัวนี้นะครับ ที่มีมาให้พร้อมกับเลนส์นะครับ เลนส์ไซส์พวกนี้จะมี collar อยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะมีจุดขายตรงที่ว่า collar ของเขานะครับ จะมี mount plate ของขาตั้งมาให้นะครับ เป็นแบบ Arca Swiss นะครับ สามารถใช้กับขาตั้งที่เป็น mount Arca Swiss ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่เพจเพิ่มเข้าไป เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องไปพะวงเรื่องเอาเพจจากขาตั้งมาติดที่ collar หรือว่าจะต้องถอดเข้าถอดออกเปลี่ยนเพจนะครับ อันนี้สบายใจหายห่วงเลยนะครับ พกกล้องไปนะครับ พกขาไปไม่ต้องเอาเพจไปนะครับ ถ้าเป็นแบบ Arca Swiss collar ตัวนี้สามารถใส่ได้ใช้งานได้เลย อย่างง่ายดายตัวนี้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นสายสะพายนะครับ เป็นช่องไว้ใส่สายสะพายในกรณีที่เรา พกพานะครับ เพื่อป้องกันนะบางทีเราใส่สายคล้องที่ตัว body นะครับ แต่เมื่อเราใช้เลนส์ที่มีน้ำหนักเยอะหรือว่าทางยาวโฟกัสเยอะๆนะครับ แนะนำว่าให้คล้องสายสะพายข้างหนึ่งไว้ที่ตัวนี้นะครับเผื่อเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะช่วยได้แล้วก็ช่วยพยุงน้ำหนักเวลาเราสะพายด้วยนะครับ ตัว body จะได้ไม่รับน้ำหนักมากเกินไปนะครับ แล้วก็ สามารถปรับ collar ได้นะครับ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับเลนส์ไซส์ tele super tele ตัวนี้พวกนี้นะครับ เราก็สามารถ ปลดล็อกแล้วก็หมุนแนวได้เวลาเราถ่ายภาพ แนวตั้งแนวนอนนะครับ นี่เราก็ล็อกได้นะครับ แนวนอนเราก็หมุนได้เลยนะครับ นั่นแหละครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นของเขานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการโฟกัสนะครับ ถ้าเราใช้ทางยาวโฟกัสที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร ระยะโฟกัสใกล้สุดของเขาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เมตรนะครับ กับ ถ้าเกิดเราใช้ทางยาวโฟกัสที่ ห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับ เราจะได้ระยะโฟกัสที่ใกล้สุดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นเลนส์ super tele size ประมาณนี้นะครับ ถือว่าทำระยะโฟกัสได้ใกล้มากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นข้อดีมากๆเวลาเราใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นงาน wildlife หรืองานถ่ายภาพทั่วไปก็ตามนะครับ ตัวนี้นะครับแนะนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะครับ ตัวนี้ผมได้ลองแล้วนะครับ ชื่นชอบมากๆในเรื่องของการโฟกัสด้วยอย่างหนึ่งนะครับ โฟกัสค่อนข้างไวและแม่นยำมากนะครับ แม้ว่าจะแสงน้อยก็ตามนะครับ ผมจะขึ้นภาพไปดูครับ ไปลองถ่ายมานี่ถือว่าติดใจเลยนะครับ ในที่แสงน้อยนี่ให้โทนสีที่ดีมากและสวยงามมาก สามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องตกแต่งนะครับ บวกกับไฟล์ภาพนะครับ ตัวนี้จะเป็น เลนส์ที่ออกแบบมาเป็นเมาส์ E นะครับ ซึ่งจะใช้งานกับ Sony นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Full Frame หรือ เอ พี เอส ซี ก็ตามนะครับ ก็สามารถใช้งานได้สำหรับ Sony ที่เป็น mirrorless นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเลนส์ Tamron หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อยมิลลิเมตร เอฟ ห้าถึงหกจุดเจ็ด นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับเลนส์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ลองไปถ่ายภาพ นก ได้ถ่ายภาพการเคลื่อนไหวของรถนะครับ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้นะครับออกแบบมาเพื่อรองรับงานสปอร์ตนะครับ หรือว่างาน wildlife นะครับ งานที่เราต้องการทางยาวโฟกัสไกลๆนะครับ เราไม่สามารถเข้าใกล้ subject ได้นะครับ จะเหมาะกับงานพวกนี้มากนะครับ ผมก็ได้ไปลองถ่าย การเคลื่อนไหวของรถนะครับ ถ่ายนกถ่ายทั่วๆไปนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ หรือถ้าเกิดเราไปถ่ายภาพทั่วไปอย่างเช่น Cityscape นะครับ ผมก็ได้ไปลองถ่ายในภาพในที่แสงน้อยมาบ้างแล้วนะครับ ก็สามารถโฟกัสได้อย่างแม่นยำแม้ในที่แสงน้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือชอบมากนะครับในเรื่องของโทนของภาพนะครับ ที่ให้เวลาเราถ่ายภาพในที่แสงน้อยก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ บวกกับ Picture ของกล้องแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เลนส์ตัวนี้นะครับ Tamron หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อยมิลลิเมตรตัวนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับงาน Wildlife นะครับ งานสปอร์ตนะครับ งานที่ ต้องการทางยาวโฟกัสเยอะๆนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะลองไปถ่าย landscape ก็ดูได้ ก็ลองถ่ายได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมีมอเตอร์โฟกัสแบบ ใหม่นะครับ เป็น VXD ที่ค่อนข้างไวและแม่นยำมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะมากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี่ครับเป็นไงบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับเลนส์ Tamron หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ดี ไอ ที วี ซี VXD ตัวนี้นะครับส่วนตัวนะครับผมมองว่านะครับเรื่องของวัสดุก่อนนะครับอันดับแรกนะครับผมมองว่าค่อนข้างดีนะครับเป็นวัสดุที่ทำมาจากแมกนีเซียมอลลอยนะครับค่อนข้างแข็งแรงนะครับและน้ำหนักไม่ได้หนักมากเลยนะครับถ้าเทียบกับระยะทางยาวโฟกัสขนาดนี้นะครับ ผมให้คะแนนเต็มสิบไปเลยครับตัวนี้ บวกกับ collar ที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานกับขาตั้งได้อย่างดีและง่ายดายนะครับอันนี้ถือว่า very good ข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมมองว่าตัวนี้นะครับที่เขาออกแบบระบบกันสั่นมาให้เรานะครับเพื่อรองรับการใช้งานในทางยาวโฟกัสไกลๆนะครับผมว่าใช้งานได้ดีนะครับที่เขาเคลมมาห้า stop ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับผมลองใช้ handheld ถ่ายรถถ่ายนกมาแล้วนะครับก็ถือว่าถือว่าใช้งานได้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันเรื่องของการปรับโหมดในเรื่องของการใช้ระบบกันสั่นนะครับมีมาให้เราเลือกได้อย่างหลากหลายนะครับยืดหยุ่นนะครับนะครับโหมด panning โหมด framing ถือว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับฟังก์ชันที่ผมบอกนะครับผมชื่นชอบมากก็คือเรื่องของการล็อกระยะ zoom นะครับว่าเราเลือกระยะ zoom ที่เท่าไหร่แล้วเราสามารถล็อกได้ทุกระยะอันนี้ถือว่า very good มากนะครับ ผมชอบนะครับอันนี้ให้เลยสิบเต็มสิบเลยครับ มาอีกหนึ่งข้อนะครับในเรื่องของการสะดวกการใช้งานนะครับ ความสะดวกในการใช้งานของเลนส์ตัวนี้ก็คือทั่วไปนะครับผมมองว่ากลางๆแล้วกันนะครับตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดคะแนนแล้วกันนะครับไม่ถือว่ายากเกินไปหรือว่าไม่ถือว่าใช้งานง่ายเกินไปก็ถือว่าโอเคปกตินะครับเพราะว่าถ้าใครที่ใช้งานเลนส์ไซส์นี้บ่อยๆอยู่แล้วนะครับก็จะค่อนข้างคุ้นชินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาวางตำแหน่งการปรับปุ่มหรือว่าตำแหน่งของการใช้งานอื่นๆน่าจะโอเคนะครับและลงตัวนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนะครับที่ความคุ้มค่าว่าคุ้มค่าไหมกับการเลือกใช้เลนส์ Tamron ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อยตัวนี้นะครับผมมองว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าการยืดความยืดหยุ่นของการใช้งานอย่างเรื่องของระยะชัดโฟกัสนะครับค่อนข้างจะเข้าโฟกัสได้ close up มากค่อนข้างใกล้นะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะครับแล้วการพกพากับเรื่องของการติดตั้งขาตั้งอะไรแบบนี้ที่เราได้พูดไปตอนต้นนะครับถือว่าคุ้มค่ากับการเลือกซื้อเลนส์ Ultra Zoom Tele ตัวนี้ได้เลยนะครับ ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆนะครับถ้าใครที่มองหาเลนส์ที่มีระยะ zoom เยอะๆก็แนะนำตัวนี้เลยครับ Tamron หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อยมิลลิเมตร F ห้าถึงหกจุดเจ็ด นะครับตัวนี้ครับเต็มสิบเลยครับ ฝากไว้ด้วยครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube World Camera Channel ของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและเพื่อนๆทีมงานของเรานะครับ ให้เราทำคลิปวิดีโอดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับแฟนเพจ World Camera ของเราด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเพื่อดูสินค้าใหม่ๆพร้อมโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับ ให้ที่เราได้อัปเดตให้เพื่อนๆกันนะครับแล้วก็อีกช่องทางนึงครับก็คือ Instagram นะครับ Official นะครับให้เราเข้าไปดูรูปภาพกันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นภาพที่ถ่ายจากสินค้าตัวนั้นๆหรือว่าภาพสินค้าเองนะครับก็เราก็จะไปลงไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวรูปจาก lens ตัวนี้ผมก็จะเอาไปลงไว้ใน Instagram ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ นะครับและอีกช่องทางหนึ่งนะครับกับเพื่อนๆที่เล่น TikTok นะครับก็ฝาก World Camera Official ไว้ด้วยนะครับให้เราได้กลับเข้าไปกดติดตามกันนะครับเราก็จะมีคลิปวิดีโอไปลงให้เพื่อนๆได้ดูได้ร่วมสนุกกันนะครับยังไงก็ผมนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ